สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีท่านผู้ฟังรายการคุยข่าวชาวมบู ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีเพชรชื่นสกุลค่ะ และวันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าเรายังได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์เหมรัตน์วชิระหัตถพงศ์ท่านผู้อำนวยการสำนักหอสมุดจะมาร่วมพูดคุยข่าวกับเราในวันนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ เราสองคนเป็นตัวแทนจากสำนักหอสมุดนะคะ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานหลักที่ให้บริการวิชาการ
ครับ
หรือว่าให้บริการทรัพยากรสารสนเทศ กับอาจารย์ นิสิตแล้วก็บุคลากรมหาวิทยาลัยบูรพา
ครับ
นอกจากนี้ยังเป็นบริการชุมชนด้วยนะคะที่เราก็เป็นหน้าที่หลักของเราด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ ครับ
และวันนี้อาจารย์ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยด้วย แสดงว่าข่าวที่เราจะคุยในวันนี้จะต้องมีความสำคัญ แล้วก็เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เข้ามารับฟังหรือว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังรายการคุยข่าวชาวมบูของเราในวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่จะคุยเป็นเรื่องอะไรคะอาจารย์
อ่าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าการทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการนะครับร่วมกับข่ายงานห้องสมุดส่วนภูมิภาคนะครับรวมถึงตัวห้องสมุดส่วนกลางเก้าสถาบันนะครับก็เริ่มแรกเออเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยนะครับเราจะมีสำนักหอสมุดเนี่ยก็จะอยู่ในในข่ายงานห้องสมุดส่วนภูมิภาคด้วยนะครับซึ่งข่ายงานห้องสมุดส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะประกอบด้วยห้องสมุดส่วนภูมิภาคจำนวน ยี่สิบ สถาบันนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นก็คือมีสำนักหอสมุดมหาลัยบูรพาสำนักหอสมุดมหาลัยเชียงใหม่สำนักหอสมุดมหาลัยศิลปากรนะครับแล้วก็สำนักหอสมุดอีกหลายๆที่นะครับรวมกัน ยี่สิบ แห่งเราจับจับมือนะครับเพื่อประโยชน์ทางความร่วมมือทางวิชาการในการแลกเปลี่ยนทรัพยากรสารสนเทศมีการแลกเปลี่ยนหรือการยืมทรัพยากรสารสนเทศซึ่งกันและกันนะครับรวมพอภายหลังมาเนี่ยนะครับทางทางห้องสมุดส่วนกลางนะครับจำนวนเก้าแห่งนะครับเก้าแห่งก็ได้ได้แก่นะครับก็คือมีมีห้องสมุดห้องสมุดมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวิทยาเขตบางบางเขนนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมหาวิทยาลัยรามคำแหงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือด้านะครับก็ก็
ค่ะ ค่ะ
อยากที่จะมารวมรวมกลุ่มนะครับเป็นเป็นเป็นภาคีนะครับเราเราก็เลยเรียกกลุ่มนี้ ว่า PuLiNet Plus ครับ ก็จะมีวัตถุประสงค์ในการที่จะ แลกเปลี่ยนความ แลกเปลี่ยน ตัวทรัพยากรสารสนเทศซึ่งกันและกันนะครับรวมถึง การที่จะใช้หน่วยงานที่กลุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะครับในการต่อรองเพื่อที่จะเป็นต่อรองพวกการจัดซื้อฐานข้อมูลต่างๆนะเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณในภาพรวมของของประเทศชาตินะครับ
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือแต่เดิมเรามี PuLiNet ก็คือเป็นความร่วมมือของข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาคเนาะพูดง่ายๆก็คืออยู่ภูมิภาคอะค่ะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเรามาเพิ่มอีกเก้าสถาบัน
เก้าสถาบัน
ที่อยู่ในกรุงเทพก็แล้วกันนะจำง่ายๆแบบนี้ก็จะได้เป็นความร่วมมือกันใหญ่ยิ่งขึ้นเป็นสมาชิกภาคีร่วมกันนะคะแล้วเราก็ได้ประโยชน์ร่วมกันในการ
ที่กรุงเทพครับ ใช่ครับ ภาคีร่วมกันครับ
จัดซื้อใช่ไหมคะเวลาเราต่อรองในการซื้อฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ใช่ครับ ต่อรองราคาครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เกิดประโยชน์อย่างยิ่งนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องลดน้อยลง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นการแชร์ทรัพยากรร่วมกันด้วยอย่างที่อาจารย์แล้วก็นิสิตนะคะหรือว่าบุคลากรเนี่ยเข้ามาขอ
ทรัพยากรร่วมกัน
ข้อมูลหรือว่าขอบทความจากเราบางทีเนี่ยเราไม่มีแต่เราสามารถที่จะไปขอความร่วมมือจาก สมาชิกที่อยู่ในเครือข่ายมาให้ให้กับนิสิตให้กับอาจารย์ที่มาร้องขอได้ใช่ไหมคะ
ภาคีครับ อาจารย์ ครับครับใช่ครับ
วันที่เซ็น เอ็ม โอ ยู อันนี้เซ็นไปแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเซ็นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผ่านมาครับ
ที่ที่ไหนคะอาจารย์
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ
อ๋อ
วันนั้นก็จะมี มีหน่วยงาน ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าสถาบันเนี่ยนะครับมาลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน
ค่ะ
ก็จัดว่าเป็นเป็นการลงนาม เอ็ม โอ ยู ที่ที่ที่เยอะครับเยอะที่สุดแล้วนะครับที่ทุกตั้งแต่ผมเคยไปผ่านเวทีของการการทำเซ็น
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู
<laughs> ค่ะ
กันนะครับวันนั้นก็บรรยากาศก็จะมีการ มีมีมี มีการมีท่านอธิการมหาลัยเกษตรศาสตร์มาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยน มามามาให้คำแนะนำอะไรต่างๆกับกับผู้อำนวยการสำนักหอสมุด
ค่ะ
ทั้งทั้งยี่สิบกว่าสถาบันนี้ ครับ
ปีนี้เป็นปีแรกเลยไหมคะที่เราเริ่มมี PuLiNet Plus เป็นการ เอ็ม โอ ยู ครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับใช่ครับเป็นครั้งแรกครับจริงๆแล้ว PuLiNet Plus เนี่ยมัน เริ่มมาเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับที่ที่ที่มีเก้าสถาบันตรงนี้เข้าเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เราก็มีการประชุมร่วมกัน มาพักหนึ่งแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้มีการลงนามเป็น
ค่ะ
เอ็ม โอยู
อ๋อ
ร่วมกันนะครับก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกที่มีการลงนาม เอ็ม โอ ยูร่วมกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ระยะเวลาที่เขามาร่วมกับเรา
อ่าก็ประมาณสี่ปีครับ
โอ้สี่ปีนะคะ
ครับ ครับผม
ก็สี่ปีนี้คิดว่าน่าจะต้องมีต่อต่อไปนะคะอาจจะมีครั้งที่สองที่สามเพราะว่าเราได้ประโยชน์ นะคะเราได้ประโยชน์นิสิตก็ได้ประโยชน์อาจารย์ก็ได้ประโยชน์เนาะก็คิดว่าเราน่าจะมีความร่วมมือกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
พูดถึงความร่วมมืออันนี้เราได้เซ็นไปแล้ว
ครับ
แต่จะมีตัวที่เรากำลังจะ เอ็ม โอ ยู ที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นตัวไหนคะอาจารย์
อ่าก็จะมีวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ เราก็จะมีการเซ็น
ค่ะ
O M เอ่อสำนักหอสมุดมหาลัยบูรพาเนี่ยก็จะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ สวทช นะครับ โดยที่ตัวการการเซ็น เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการบรรยายทางวิชาการด้วยนะครับ โดยท่านดรจุฬารัตน์นะครับเป็นรองผู้อำนวยการสวทช
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีดรนำชัยนะครับ ท่าน ท่านรองผู้อำนวยการเนี่ยก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับ ในอนาคตนะครับ รวมถึงดรนำชัยเนี่ยก็จะพูดถึง New Science นะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็น
ค่ะ
ที่เป็นจริงๆแล้วท่านก็ให้ความกรุณาเราท่านนี้นะครับ ก็ให้ความกรุณาเรามาเป็นกรรมการประจำสำนักหอสมุดด้วยนะครับ ก็คือท่านอาจารย์บุญเลิศอรุณพิบูลนะครับ ท่านก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายดิจิทัล นะครับเรื่องของการที่หน่วยงานจะต่างๆเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรนะครับ ในการที่เรามีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่จะบังคับใช้ในปีในปีหน้าแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
หมายหมายถึงว่าในวันที่เรามีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสวทชใช่ไหมคะ
ครับ
ในวันนั้นเราก็จะมีการบรรยายทางวิชาการด้วยนะคะแล้วเรื่องที่บรรยายก็คือ
ใช่ครับใช่
New Science แล้วก็กฎหมายดิจิทัลใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
สองเรื่องนี้ จะบอกว่าอย่าง New Science อาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยหรือว่าไม่ค่อยได้ยินนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็กฎหมายดิจิทัลเนี่ยเราอาจจะรู้ว่ามีกฎหมายตัวนี้แต่เราไม่เคยเอามาใช้เราก็ไม่รู้ว่ามันมีผลต่อการทำงานของ บุคลากรอาจารย์ในมหาวิทยาลัยอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีผู้ที่เข้ามาสนใจอยากจะฟังการบรรยายทั้งสองเรื่องนี้ค่ะแต่ว่า ถ้าสนใจเยอะๆเนี่ย เราจะเซิร์ฟเขาได้ไหมคะมีการรองรับการที่จะเข้ามาฟังได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยคือผมก็วางแผนเอาไว้ว่าจะจะเชิญ หน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมรับฟังนะครับเพราะเนื่องจากว่ากฎหมายดิจิทัลเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ ที่มันมีผลนะครับ ที่ทุกหน่วยงานจะต้อง จะต้องทำหรือจะต้องไอตัวระบบสารสนเทศต่างๆที่จะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยต้อง ต้องอ่าถูกต้องตามกฎหมายดิจิทัลตัวนี้ด้วยนะครับผมก็เลยว่าจะเชิญเชิญบุคลากรนะครับที่เป็นตัวแทนของหน่วยงานเนี่ยมาเข้าร่วมรับฟัง หน่วยงานละประมาณหนึ่งหรือสองท่านนะครับแต่เนื่องจากว่า สำนักหอสมุดเนี่ยมีมีพื้นที่ห้องประชุมที่เราจะจัดในการลงนาม เอ็ม โอ ยู แล้วก็มีการบรรยายพิเศษในวันนั้นเนี่ยมีห้องห้องที่มันขนาดไม่ใหญ่นะครับเพราะนั้นเราก็รองรับจำนวนคนได้ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะครับ เราก็เลยจัดให้มีการ มีการถ่ายทอดนะครับเป็นลักษณะของออนไลน์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถนอกจาก ที่จะ walk in เข้ามาร่วมรับฟังการบรรยายทางวิชาการหรือเข้ามาร่วม เป็น เป็นส่วนหนึ่งของการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในวันนั้นด้วยเนี่ยนะครับเราก็จะมีให้ให้บริการออนไลน์ด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำหนังสือเชิญไปในแต่ละคณะด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะทำหนังสือเชิญไปในแต่ละคณะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะก็สนใจก็ลงชื่อลงมาก่อนนะคะส่งรายชื่อมาก่อนแล้วว่าแต่ถ้าเกิดว่ามีเยอะเกินนะคะไม่ต้องห่วงอย่างที่ท่านอาจารย์ได้แจ้งไว้ก็คือเราก็จะมีออนไลน์ให้นะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ฟังพร้อมๆกันแต่ว่าฟังที่ตั้งได้เลยนะคะไม่ต้องมาที่สำนักหอสมุดของเราก็ได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็จะได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันในวันนั้นนะคะ
ครับ
พูดถึงวันที่เซ็น เอ็ม โอ ยู วันนั้นก็ตรงกับงานใหญ่ของห้องสมุดอีกงานหนึ่งนะคะผอ.
ใช่ครับ
เป็นเป็นงานอะไรคะ
อ่าก็จะเป็นงานงานที่เราจัดทุกปีอยู่แล้วนะครับก็คือบูรพาบุ๊กแฟร์นะครับในวันนั้นเนี่ยก็จะมีร้านค้าที่เป็นร้านจำหน่ายหนังสือนะครับมาตั้งอยู่จำนวนหลายร้านนะครับแล้วก็จะมีร้านอาหารนะครับที่เป็นร้านที่เราคัดสรรมาแล้วว่ามีมีรสชาติ อร่อยนะครับแล้วผมก็ไปชิมทุกปีด้วยนะครับ
<laughs>
ก็ ก็จะมีร้านหนังสือเข้ามาตั้งเราก็จะให้ให้นิสิตหรือ บุคลากรคณาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะมา มามาร่วมเสนอหนังสือ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนเข้าสำนักหอสมุดอะไรบูรพาครับ
ค่ะก็บรรยากาศภายในงานนะคะอาจารย์วันนั้นทุกปีที่ผ่านมานะคะเราก็จะจะมีการใช้คูปองนะคะสำหรับอาจารย์เนี่ยเราก็จะมีคูปองให้อาจารย์ก็มาเลือกซื้อหนังสือได้นะคะโดยใช้คูปองทีนี้นิสิตบุคลากรบอกไม่มีคูปองเสนอซื้อหนังสือได้ไหมเสนอได้นะคะเพราะว่าเราจะมีแบบฟอร์มคัดเลือกนะคะหรือว่าเสนอหนังสือเนี่ยให้กับทุกร้านค้าดังนั้นเวลานิสิตหรือว่าบุคลากรที่ไม่ได้ถือคูปองหรืออาจารย์ที่คูปองหมดแล้วแต่อยากจะเสนอเพิ่มก็เสนอเข้ามาได้นะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ก็เขียนรายชื่อหนังสือที่ต้องการเนี่ยเราก็ฝากไว้ที่ร้านค้าได้เลยนะคะเราจะมีทีมงานที่จะคอย เก็บเข้ามาแล้วก็คัดเลือกให้นะคะว่าหนังสือเล่มไหน มีแล้วหรือยังถ้ายังไม่มีเราจะจะซื้อได้ไหมนะคะแล้วเราก็ให้สิทธิพิเศษกับอาจารย์ที่เสนอหนังสือด้วยว่าหนังสือที่เล่มที่อาจารย์เสนอมาเนี่ยเราจะให้ใช้เป็นท่านแรกเลยนะคะเพราะว่าถือว่าท่านเนี่ย
ครับ
มาช่วยห้องสมุดในการคัดเลือกหนังสือดีๆเข้าห้องสมุดนะคะ ทีนี้งานนี้มันไม่ได้มีแต่อาจารย์ ไม่ได้มีแต่นิสิตหรือว่า บุคลากรของมบูเท่านั้นนะคะ
ครับ
เรายังเปิดให้กับ
บุคคลภายนอกอืมครับ
นักเรียนบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมด้วย ทีนี้การที่เราโอเพนขนาดนี้แน่นอนว่า คนย่อมเยอะมากๆ แล้วการที่เรามีคนเข้ามาร่วมงานเยอะ แน่นอนว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงการเฝ้าระวังใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะมีมาตรการป้องกันยังไงคะอาจารย์
ครับก็ ในส่วนของงานในวันนั้นนะครับก็จะมีการเปิดทางเข้าแค่สองจุดนะครับ บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงจุดที่ที่จะเป็นทางเข้าตรงนั้นเราก็จะมีจัดให้มีการคัดกรองโดยการวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ รวมถึงในบริเวณงานนะครับตามร้านหนังสือ นะครับหรือร้านค้าเราก็จะมีจัดเป็นจุดเจลแอลกอฮอล์ด้วยแล้วเราก็จะมีการรณรงค์ให้ให้ผู้เข้ามา
ค่ะ
ในพื้นที่นะครับให้สวมหน้ากากอนามัยนะครับเพื่อป้องกันการการแพร่แพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
ค่ะฟังแล้วก็สบายใจได้นะคะก็ขอความร่วมมือกันแล้วกันนะคะทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานบูรพาบุ๊กแฟร์นะคะก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะส่วนเจลแอลกอฮอล์เดี๋ยวเราจะมีให้บริการในหลายๆจุดนะคะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาเลือกซื้อหนังสือหรือว่าเสนอหนังสือหรือว่าเดินเยี่ยมชมภายในงานได้อย่างสบายใจนะคะงานนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จัดวันที่
ครับ
สิบสี่ ถึงสิบแปดธันวาคมนะคะ
ถึงแปด ธันวาคมครับ
ก็สนใจก็มาเข้าร่วมงานกันได้และที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่มาร่วมงานน่ะบางทีไม่ได้หนังสือกลับไปนะคะแต่ว่าได้ของรางวัลกลับบ้านไปเพียบนะคะเพราะว่าภายในงานเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมนะคะต่างๆให้ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยได้ได้ร่วมกิจกรรมได้ร่วมสนุกกับเราด้วยนะคะปีที่แล้ว
อ่า ครับ
เราได้รับสปอนเซอร์จากทางร้านจำหน่ายหนังสือ
อืม ครับ
แล้วก็ร้านจำหน่ายแว่นตานะคะ
อืม
เป็น กระเป๋าผ้าเยอะมากนะคะแล้วเราก็อยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่า
ครับ
อนุรักษ์
ครับครับ
ลดการใช้ถุงพลาสติกด้วยเพราะฉะนั้นถุงผ้าก็จะเป็นอะไรที่เราก็อยากจะแจกให้ทุกคนที่มาร่วมงานหรือว่าใครที่มาร่วมงานนะคะนำถุงผ้ามาแทนก็จะดีมากเลยนะคะก็ขอความร่วมมือแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ด้วยแล้วก็รางวัลใหญ่ก็คือแว่นตาเป็นแว่นสายตาประมาณ
อืม
สองสามพัน บาทอันนี้เราได้สปอนเซอร์มานะคะปีนี้จะเป็นอะไรก็ต้องมาร่วมรุ้นกันดูนะคะก็มาเยี่ยมชมภายในงานกันได้
ครับ มาลุ้นกันวันนั้นนะครับ
ทีนี้ภารกิจหลักของเรา ยังมีอีกอย่างที่บอกว่าเป็นบริการวิชาการแก่ชุมชน
ใช่ครับ
ดังนั้นหอสมุดเรามี บริการตัวนี้คือมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ให้กับกลุ่มไหนบ้างคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วก็เป็นนโยบายของผมด้วยนะครับที่อยากจะไปมีส่วนร่วมกับชุมชนนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ได้เข้าไป พูดคุยนะปรึกษาหารือกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับ ก็ท่านก็ให้ความร่วมมือนะครับในการที่ว่าสำนักหอสมุดเนี่ย จะไปทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนอย่างเช่นโรงเรียนนะครับโรงเรียนที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับอันนี้ก็เดี๋ยว
ค่ะ
เราก็คงต้องไปอาจจะมีกิจกรรมอะไรที่ไปทำร่วมกับโรงเรียนนะครับรวมถึง อนอกจากตัว เทศบาลเมืองแสนสุขแล้วเนี่ยนะครับในกิจกรรมที่เราเราทำกันทุกๆปีนะครับก็คือเราจะไปส่งเสริมการอ่านให้กับ ให้กับผู้ต้องขังหญิงนะครับในทัณฑสถานหญิงจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อให้
ค่ะ
เพื่อให้ผู้ต้องขังที่อยู่ภายในเนี่ยมีรู้สึกมีการผ่อนคลายเราก็มีการจัดหนังสือ ประเภทต่างๆประเภทหนังสือนวนิยายนะครับหนังสือที่เกี่ยวข้องกับธรรมะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไปให้ไปส่งเสริมการอ่านที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็ในปีนี้เนี่ยนะครับในช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทางมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ โดยดำริของท่านอธิการบดีนะครับก็จะมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ ตัวเรือนจำกลางชายจังหวัดชลบุรีนะครับที่อยู่ที่บ้านบึงนะครับเพื่อที่จะมีวัตถุประสงค์ในการที่
อ๋อ
เรา ที่ที่เราจะไปช่วยในเรื่องของการฝึกอาชีพให้ผู้ต้องขังก่อนที่จะพ้นโทษออกมานะครับเพื่อให้ให้เขามีได้มีอาชีพในการที่จะไปประกอบอาชีพหลังจากที่พ้นโทษแล้วนะครับโดยที่มีหน่วยงานที่เข้าร่วมเนี่ยจำนวนหลายหน่วยงานเลยนะครับรวมถึงสำนักหอสมุดด้วยนะครับสำนักหอสมุดก็จะไปช่วยในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์
ค่ะ
ของ ห้องสมุดนะในเรือนจำนะแล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการดูแลว่าจะมีการจัดหมวดหมู่ของหนังสืออย่างไรนะครับมีการเอาไปช่วยดูแลเรื่องของการการใช้ตัวระบบห้องสมุดครับรวมถึงก็จะมีกิจกรรมบางอันที่เราไปช่วยในเรื่องของการฝึกอาชีพของเขาด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็มีส่งเสริมการเรียนรู้ให้ครับด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับตรงก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นบริการวิชาการอีกอันหนึ่งครับที่เราทำรวมถึง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็เมื่อเมื่อปีปีที่ผ่านมาเราก็ได้ไป ไปทำการ เขาเรียกอะไรนะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านหนังสือเสียงใช่ไหมครับให้กับผู้พิการทางสายตาที่วัดมหาไถ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็ได้รับความ ได้ได้ได้รับความนิยมนะครับในการที่ที่ที่ ที่จะเข้าไป เขาก็ต้องต้องการนะตรงนี้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เราก็ในปีนี้นะครับเราก็มีมีโครงการนี้ต่อเนื่องนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ ให้นิสิตนะหรือบุคลากรที่ รู้สึกว่าอยากที่จะอ่านหนังสือนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยเขาได้รับฟังนะครับเราก็ยินดีที่จะเชิญชวนแล้วก็ให้มามามาที่สำนักหอสมุดอาจจะมาใช้พื้นที่ในการในสำนักหอสมุดในการอ่านพวกนี้ได้นะครับ
ก็ได้เนาะเราก็มีสถานที่รองรับเลยนะคะแค่มีใจ
ใช่ครับ ครับ
อยากจะมาร่วมนะคะร่วมกิจกรรมมาร่วมอ่านหนังสือให้กับผู้ที่
ร่วม อ่าร่วมกิจกรรม พิการทางสาย
พิการทางการได้ยินนะคะตัวนี้ก็
ตา
ทางทางสายตาเนาะต้องเป็นทางสายตาก็ยินดีมากเลยนะคะเพราะว่าเราก็อยากได้เสียงใสๆนะคะแจ่มๆใสๆนิดนึงถ้าเป็นบุคลากรของเราก็อาจจะแบบว่าผู้ฟังอาจจะตกใจเล็กน้อยนะคะก็อยากได้เสียงน่ารักน่ารักนะคะนิสิตท่านใดที่คิดว่ามีจิตสาธารณะอยากจะมาร่วมอ่านหนังสือกับเราก็ยินดีนะคะแค่เอาตัวมาเดี๋ยวหนังสือหาที่นี่ก็ได้เพราะว่าเรามีหนังสือเยอะดีๆให้
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม มีหนังสือเยอะแยะมากมายครับ
ท่านอ่านมากมายแล้วก็มีสถานที่ให้อัดด้วยนะคะไม่ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลยแค่ก้าวเข้ามาเดี๋ยวเราก็จัดเรื่องอื่นให้นะคะ
ครับ ครับ
เราครอบคลุมทั้งเด็กไปแล้วนะคะผู้ต้องขังทั้งหญิงทั้งชายแล้วก็ผู้พิการทางสายตา
อืม อืม
ยังมีกลุ่มผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
เราจะเอาให้หมดเลยไหมคะ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วเราสำนักหอสมุดเราก็จะมี อ่าส่วนของที่ไปไปให้บริการกับทาง เอ่อไปจัดกิจกรรมนะครับร่วมกับผู้สูงวัย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันนะครับ ในในปีนี้ก็เราก็ยังมีการทำกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็ยังคงไปอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะทั้งหมดทั้งปวงที่ว่านี้บอกแล้วว่ามีประโยชน์นะคะกับผู้ที่ เข้ามารับฟังนะคะทั้ง แฟนแฟนรายการคุยข่าวชาวมาบูแล้วก็ชุมชนที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีด้วยนะคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะติดตามสอบถามเพิ่มเติมนะคะใครที่เข้ามาฟังไม่ทันเพิ่มเติมได้ที่สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยบูรพานะคะโทร ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า หรือว่าเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook สำนักหอสมุดแล้วก็ ไลน์ Official ของสำนักหอสมุดนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ